เนี่ยโน่โน่โน่กำลังกินอร่อยเลยนะครับผม
ความสุขความสุขหาไม่ยากหรอกอยู่ใกล้
สู้ๆนะทุกคนทาสแมวทั้งหลายเนี่ยความสุขมันอยู่ที่ เรา ครับสวัสดีครับผม นี่เขาน้อยอยู่นี่นะ เขาน้อยดื้อมากเลยตอนนี้ดื้อพี่เต๋าก็ดื้อเป็นคู่ซีกับพี่เต๋านะครับก็พี่เต๋ากินนมน้องนะนี่ภารกิจวันนี้อาเต๋าว่าไง เต๋าบอกเต๋าหิว นะไปถามแม่หน่อยเหนื่อยไหม เหนื่อย เหนื่อยแต่มีความสุข
มีเยอะแยะไป
เยอะแยะใช่ไหม
ความสุขความสุขหาไม่ยากหรอกอยู่ใกล้ๆตัวเรานี่แหละ
เออ นี่ไงความสุขก็อยู่นี่ไงนั่งกันเป็นแถวเนี่ยความสุขอ่ะ นี่ความสุขนั่งกันเป็นแถว
จัดไปจัดไป
นี่ นี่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 คือนี่คือความสุขครับน้องน้อย นะ พี่อ้วนอ่ะแล้วพี่ดำมา
พี่ดำมากินแล้วขึ้นข้างบนแล้วมั้ง
อ่ะพี่ดำกินแล้วพี่ดำกินแล้วนะครับผม นี่คือความสุขนะนี่นี่นี่ดูไว้นี่คือความสุข หาที่ไหนไม่ได้อยู่ในบ้านนี้เลยครับผม อ่าอ่าพี่ตังพี่เต๋าพี่ติม นะ อืม อ่าพี่ติม
อ้าว
โอ้อะไรลูกอะไร
นี่นะนะตัวนี้มันปวนตัวนี้มันปวนละ
เอ้ย ขอให้ น้อย ขอน้ำนี้
ปวนปวน
ของไอ้น้อยของพี่อ้วนเดี๋ยวของหนูเดี๋ยวเดี๋ยวแม่ทำให้ของหนูอาหารเปียกล้วนๆนะนี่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  ดื้อแล้วดื้อแล้วดื้อแล้วใจเย็นลูกใจเย็นใจเย็นนะเออ เสียงร้อง
ใจเย็น
อ่ะอ่ะ
แม่เพิ่งจะกลับมา
เดี๋ยวแม่ทำให้เดี๋ยวแม่ทำให้ลูก อ่ะไปให้พี่อ้วนนะ นี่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 พี่น้อยพี่น้อยบอกหิวแล้วแม่ไปนู่นลูกนะ
มานี่มาลูกมา มานี่มานี่มานี่มา
นะเออหิวแล้วหิวแล้วน้อยหิวแล้ว อ่าน้อยพี่อ้วนนะนี่เรากินอาหารเปียกผสมอาหารเม็ดนะที่ผมเคยลงคลิปไว้จะเป็นอย่างนี้เลยอ่ะ ต่อไป ของคุณนี่ครับของคุณนี้ครับของคุณนี้เออใจเย็นลูกใจเย็น เออเออเอออ่ะเข้ากรงเข้ากรงครับ
กงพังหมดแล้ว
อืม เขาต้องกินในกรงไม่ได้ครับผม
เพิ่งจะเปลี่ยนเมื่อเช้าดูกัดเล่นกัน
อืม เดี๋ยวพี่ๆมาแย่งของน้องนะ น้องเขาเขา กินอาหารเปียกแล้วนะ อร่อยเลยเนี่ยโน่โน่โน่กำลังกินอร่อยเลย นะครับผม อืม นะ นี่ครับภารกิจวันนี้เหงื่อออกเลยกว่าจะเสร็จนะภารกิจนะกระบะทรายน้องอยู่ตรงนี้ นะครับนี่ อ่า เพิ่งล้างเสร็จเรียบร้อยครับผมก็จะเททรายลงไป อ่ะเต๋าเต๋าเตรียมตัวแล้วนะ เต๋าพร้อมแล้ว เต่าพร้อมแล้วนะเต่าพร้อมแล้ว อืม อ่าฝั่งโน้น อ่าเทปุ๊บเต๋าจัดการเลยครับเต๋าช่วยกบให้นี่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 
<laughs> เดี๋ยวเอา
อ่าอ่าเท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 อีก
ของพี่อ้วน ไปอีกอ่ะ อ่ะ
อ่า
ชอบของใหม่ชอบของใหม่
หมด อืมอืมดูเต๋านะ จัดการเรียบร้อยเลย เออรอนานแล้วเต๋าบอกรอนานแล้วรอนานแล้วพ่อเอ้ย ดูหน้าตาน้องดูหน้าตาน้องเออเต๋าเต๋าชูหน้าหน่อยอายทำไมล่ะเออ เรียบร้อยครับเยี่ยวครับเอาปิดลูกปิด อ่ะปิดนะลูกนะปิดปิดปิดอ่าเรียบร้อย นะอ่า ว่าจะเสร็จก็เหงื่อออกท่วมตัวครับวันวันหนึ่งก็ทาสแมวเนาะ <laughs> สู้ๆนะทุกคนทาสแมวทั้งหลายเนี่ยความสุขมันอยู่ที่ เราว่าจะทำยังไงให้มีความสุขในแต่ละวันนะ สุขเหนื่อยแต่สุขนะ โอเคนะครับเดี๋ยวเจอกันช่องแมวยิ้มใหม่ครับบ๊ายบาย